สวัสดีครับ สวัสดีครับโอ้โหสวัสดีครับ
เห็นไหมว่าทุกคนรอเจอต้าห์อู๋ออฟโรดกันอยู่ พี่เองน้องแอลลี่ก็พร้อมจะมาเล่นเกมกับต้าห์อู๋ออฟโรดแล้ว
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมไหมจ๊ะอ่านแนะนำตัวกันนิดนึงดีกว่าเผื่อคนอาจจะยังไม่รู้จักกัน
อ่า
อ่าสวัสดีครับต้าอู่นะครับ
สวัสดีครับ ครับผมผมออฟโรดนะครับเย้
หล่อไหมน่ารักไหม สุดๆ แอลลี่อย่าไปยอมเขาค่ะ
อ่าโอเคค่ะ
เราเยอะขึ้นมาหน้านิดนึงค่ะ
ครับ
เออ นะครับ เอาล่ะ วันนี้เราจะมาร่วมสนุกกันนะครับ เกมของเราเนี่ย มีชื่อว่า Beauty มูเตลูอ่าเราจะแบ่งเป็นทีม ต้าห์อู๋ออฟโรดหนึ่งทีม
ค่ะ
ครับ
แล้วก็น้องแอลลี่คนเดียวหนึ่งทีม
อ่า
มะโน เรามีเหตุผลเพราะอะไรเพราะเราจะเล่นเกมเกี่ยวกับ
เพราะว่า
LazBeauty
อ๋อ
หนุ่มๆเขาอาจจะไม่ค่อยรู้ของที่เป็นแบบ beauty เท่าไหร่
พี่อองรู้ได้ยังไงว่าพวกผมไม่รู้
อุ้ย
อ่ะ งั้นฉันจับแยกนะ
ไม่ไม่รู้ครับไม่รู้
เอาไหมล่ะ
เดี๋ยว
ไม่รู้
อย่าพูดไปก่อน เดี๋ยวถ้าแบบแพ้ขึ้นมาอายนะเนี่ย
อ่า
เออ เนี่ยกุศาห์ชงให้มันดีๆ จะมาอวดรู้ขึ้นมา อ่ะ ฉันจับแยกนะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ได้สิ
ไม่แย่ก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมก็ตอบไม่ได้ไงครับเออ
ได้เลย อ่า หนุ่มๆเขาก็คู่กัน เขาจะได้ช่วยกันงุบงิบงุบงิบแอลลี่
ค่ะ
เรา strong เราแต่งหน้าเองบ่อย
ได้ค่ะ
เดี๋ยวไม่เป็นไร พี่อยู่เดี๋ยวพี่ช่วยตอบคำถาม
อ๋อโอเคค่ะเป็นเราเป็นทีมกันนะคะ ได้ไหมคะ
อ่าอย่าอย่าชวนพี่เล่นเลยจ้ะเรื่องแต่งหน้าพี่ก็ไม่ค่อยรู้จ้ะ
อ๋อโอเค
รู้มากสุดก็คือครีมกันแดดจ้ะ
อ๋อโอเค
นะครับเอาล่ะกติกาเป็นแบบนี้นะครับ
ว้าว ครับ
เดี๋ยวบนจอเนี่ยจะมีเป็นการ์ด 11 ใบขึ้นมานะครับ หลังการ์ดแต่ละใบเนี่ยก็จะมีอวัยวะต่างๆ ที่อยู่ในร่างกายเรานะครับ
ครับ
เปิดมาได้อวัยวะไหน
ครับ
คุณจะต้องแข่งกันก็คือพูดของ LazBeauty ที่เกี่ยวกับอวัยวะนั้นๆนะออกมา
ว้า
อ๋อ
เช่น
ว
จมูกเปิดมาเป็นจมูกกรรไกรตัดขนจมูกอย่างเงี้ยพูดออกมาได้ ที่เป็นแบบ
อ่า
item นั้นๆนึกออกไหม
อ่าโอเคค่ะ
ครับ
แผ่นมาร์กสิวหรืออะไรอะไรอย่างเงี้ยได้หมดนึกออกป่ะ
อ่าอ๋อ
ประเด็นคือเราจะเล่นกันเนี่ยสองรอบ
ครับ
นะครับแอลลี่ก็จะโซโล่เลย ส่วนอันนี้ก็คือผลัดกันแบบนี้นะครับ ใครได้จำนวนคำหรือชิ้นมากที่สุดในทั้งสองรอบจะเป็นผู้ชนะ ส่วนผู้แพ้วันนี้จะต้องโดนลงโทษอย่างสาสม ด้วยการเต้นเพลงอะไรก็ไม่รู้ที่ทีมงานเราเปิดขึ้นมาให้อ่า
เออมีตัวอย่างให้ดูไหมครับ
อะไรนะ
มีตัวอย่างให้ดูไหมครับ
มีตัวอย่างให้ดูไหมครับ
เพลงมาจ้ะ
เออตืดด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 ืดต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 ืด
เฮ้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 
โทษนะ โทษนะ แค่ยืนเฉยๆอ่ะ ฉันก็ดูแย่พอละ
เออ
ให้ฉันเต้นให้ฉันอะไรอีก แบบนี้เป็นต้น
อ่า
โอเคค่ะ
แอลลี่ถึงขั้นงงแล้วว่า เมื่อกี้พี่อ๋องทำอะไรไป หนูไม่เคยเห็นสิ่งที่ไม่ดูไม่สวยงามขนาดนี้มาก่อนนะครับ เอาล่ะ พร้อมไหม
พร้อมครับ
ใครจะเล่นก่อนดี
อ่ะ
อ่า
อ่าพวกเราก่อนก็ได้ครับ
ได้เลยครับ
อ่ะได้ต้าอู่หรือออฟโรดจะเล่นก่อน
ได้ครับ ชิลครับ
เลือกมาคนหนึ่ง
อ๋อ
งั้นเดี๋ยวผมเล่นก่อนแล้วกันครับ
ได้ให้พี่ต้าหูก่อนแล้วกัน
โอเค ต้าอู่เล่นก่อนนะครับ ขอเชิญแผ่นการ์ดขึ้นมาจ้ะ
โอ้
โอเค ทุกคนลงมาข้างล่างจ้ะ มีทั้งหมด 11 ใบ ด้านนี้ 5 ด้านนู้น6
ผมขอเลือก
เบอร์อะไรครับ
สี่ครับ
อย่าเพิ่งเปิดนะครับ เลือกเบอร์ 4 เปิดมาปุ๊บ เวลาจะจับเลย 30 วิ พูดคำที่เป็น last beauty เกี่ยวกับอวัยวะนั้นออกมาให้ได้มากที่สุด
ช่วยด้วยนะ ช่วยผมด้วยนะช่วยผมด้วยนะ
สู้สู้
30 วินะ
ครับ
พร้อมนะ
ได้ฮะ
สู้สู้ๆ แกทำได้เว้ย
ชอบกับการส่งเอาใจช่วยกันน่ะ พร้อมนะครับ
เอาละ
การ์ดหมายเลขสี่หนึ่งสองไปครับ
วิหู
หู
เอีย เอียครับไม้ไม้แค่หู
อะไรอะ เอามาแค่หู
เอียครับ
เอียครับคืออะไรแปลเป็นไทย
ต่างหู
ต่างหูได้ไหม
เอ่อ
เออได้
เอ่อ
แหมรีบได้เชียวนะ
น้ำยาล้างหู
น้ำยาล้างหู
ที่อุดหู
ที่อุดหู
cotton bud
cotton bud กับไม้แค่หูอันเดียวกันค่ะห้าสี
ไม่เหมือนไม่เหมือน
่
หูฟัง
สาม หูฟังสองหนึ่ง
ไม้อุดหู
หมดเวลา
โอ้โห
โอ้ยาก
ชอบที่นางหัวหมอ ไม้แค่หู แล้วตอบตอบอย่างอื่น แล้ว cotton bud
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนกันเห็นไหม
เหมือน
ไม่เหมือน มันจะเป็นอย่างนี้ cotton bud จะเป็นสำลีครับ แต่ว่าไม้แคะหูจะเป็นเหมือนเป็น feel สแตนเลสอ่าสอ่า ไม้แคะหูจะเป็นขี้หูแห้ง ส่วน cotton bud จะขี้หูเปียก
แป๊บหนึ่งนะ
ผมรู้เพราะผมผม
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งใช่จ้ะฉันไม่สู้พวกเธอหรอก แต่ฉันขอหันไปถามทีมงานนิดนึงว่าคณะกรรมการเขามีการให้คะแนนอย่างไร
ได้ไหม อ่า
ผมจำได้ว่าประมาณแปดแต้ม
อะไรนะ โอเค ให้ให้
แปดแต้มฮะ
ให้ อ่ะไม้แค่หูก็คือ อ่าพูดตรงๆ คนแก่เขาใช้อ่ะ เวลาแคะให้ยงให้ยายอะไรว่าไป
จริงครับ
อ่า cotton bud ก็เป็นสำลีอ่าโอเค โอเค
อ่า
รอบแรก ทีมต้าห์อู๋ออฟโรดทำไปได้หกคำหกคะแนน แอลลี่
ค่ะ
ถามเลยว่าหลังจากที่เราเห็นฝีไม้ลายมือเขาในรอบแรกเนี่ย เรารู้สึกไงบ้าง
เดี๋ยวหนูแปลไทยอังกฤษไทยอังกฤษเอา
อ่า
อ่า จะได้แบบว่า double เข้าไปค่ะ
พี่จะแกล้งไม่ได้ยินบ้างอะไรบ้าง
ครับ
จะไม่จับผิดไงเราก็ต้องแหมไม่แค่หูกับ
แล้วยะ
cotton bud แหมเข้าข้างกันจังเลยนะพร้อมไหมจ้าแอลลี่
พร้อมค่ะ
เลือกการ์ดเลยจ้าหมายเลขอะไรจ้า
เก่งมาก
เลขเก้าค่ะ เป็นเลขที่หนูชอบ
หมายเลขเก้าสามสิบวินาที พร้อมแล้ว
แอลลี่สู้
ขอบคุณค่ะ
ไปจ้ะ
ๆแอลลี่โอเคไหม
เออทานข้าวยังครับ
แอลลี่ไหวนะ
body โอ้
body skin เยอะมาก
แอลลี่แอลเอา
โลชั่นเฮ้ยพี่พี่เป็นไรคะโลชั่น
โลชั่น
มันเอาไว้ทำอะไรอะ
โลชั่น กันแดดกันแดด
ครีมกันแดด
โลชั่นเหรอกันแดดอะไร
อ่า scrub scrub
สครับ
สครับคืออะไรนะที่มันไว้ขัดผิวอะ
มีอะไรอีกคะมีอะไรอีกคะ
อะไรอะไรนะ
แว็ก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 ขน
อ๋อ
อ่ะแว็กแว็กขนแว็กขน
แว็กขนแว็กขนแล้วก็แบบว่าที่เอาขน
แว็กนี่มันผม
เอา
ออกแต่ว่าเป็นครีมอะค่ะ
แว็กที่มัน
อ่ะ
มันคืออะไรอ่ะ
ครีมผมหรือเปล่า
แว็กขนก็คือแว็กเป็นแว็กแต่มีครีมเอาขนออก
ครีม
มันมีอะไรอีกนะ
ด้วย
มีดโกนมีดโกน
มี
มี
มีดโกน
โกน
โกน
มีดโกน
หก
อะไรอีกนะ
ห้า
มันมีอะไรอีกนะ
สี่
หูเนี่ย
เลเซอร์เหรอคะเอาสบู่สบู่สบู่
เจ็ด
สบู่ค่ะ แล้วก็เอง
หมดเวลา
วันนี้ผมอุตส่าห์ช่วยนะเนี่ย
พี่ก็ช่วย
แป๊บเดียวแป๊บเดียวค่ะ แป๊บเดียวค่ะ อย่าเรียกสิ่งที่จะทำว่าช่วยค่ะ
โอ้
หนูถามเขาค่ะคำแรกกินข้าวหรือยังค่ะ
ผมขอโทษพอดีผมสงสัยไงว่าไม่รู้แว็กคืออะไร
อ่า
แล้วพอตอบสครับสครับเพื่ออะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
ผมก็สงสัยนึกว่าแว็กที่แบบเซ็ตผมอะไรอย่างนี้
อ่
อ๋อ
no no no
า
มันจะมี wax like a wax ที่เป็น keeper นะ
keeper
เป็น like a keeper ในการที่เอาคนออก
อ่า
แล้วก็อีกอันหนึงคือเป็นครีมที่เป็นแบบครีมกำจัดขนน่ะ
อ๋อ อ๋
อ่า
ที่พ่นไปปุ๊บฟึ๊บแล้วลูดออกแล้วออกเลย
อ ครีมจำกัดคน
อ่า
no no จำกัดกำจัดเธอ
อ๋อ
อ่า
ถ้าถ้าจำกัดก็คือ
I see
no no กำจัด
อ๋อโอเค โอเค
เย้
โอเค
คือเด้
ยาขออนุญาตหันไปหาคณะกรรมการของเรา ได้ไปเจ็ดคำเจ็ดคะแน
โอ้ย
น
ถือว่าสีสูนะ
สูสี
เก่งมาก
ขยันเล่นมุกซะด้วย
บอกเลยนะพอมันสูสีอย่างนี้ มันเต้นตื่น
ตื่นเต้น
เลิศ
เออ
ว้าว
ดีไหม
ดีครับผมว่ามันสนุกดี
แหมดีไหมจ้าน้อง อู่ต้า
ต้าอู
แหมเล่นอย่างนี้ก็ต้องลดออฟ
เออ
เหนื่อยเหมือนกันเนาะ เอาล่ะ กลับมาที่ต้าห์อู๋ออฟโรดครับ
ครับ
คุณคุณต้องตั้งใจแล้วนะ
ออฟโรด
ได้ครับอาตานี้เป็น
เขาเขานำไปหนึ่งแต้มแล้วนะ
โอเค
เดี๋ยวคุณจะต้องเต้นแบบที่ฉันเต้นเมื่อกี้นะระวัง
ออฟโรด
โอ้โห ได้เลย ผม
สี่ไปแล้วเก้าไปแล้ว มาจ้ะ
ผมขอเลือกเบอร์แปดครับ
เบอร์แปด แปดประแปดแปดประแปดแปดประแปดแปดสามสิบวิไปครับ
โอ้
หน้า
โฟมล้างหน้าที่มาสก์หน้าเอ่อสครับผิวหน้าเอ่อครีมบำรุงหน้าเอ่อมอยเจอไรเซอร์เอ่อเลเลเซอร์ขนหน้า
โฟมล้างหน้า
เลเซอร์ขนหน้าเอ่อเอ่อโทนเนอร์ โทนเนอร์ที่แต่งหน้า blush on ลิป contour เอ่ออายแชโดว์
ห้า
เอ่อ
สี่
มี
สาม
เอ่อ
สอง
เออ
หนึ่งหมดเวลา
เออ เฮ้ยได้เยอะนะ
โทษนะ
ว้าว
อันนี้เรื่องของบุญกรรมด้วย เปิดมาได้หน้าคือโชคดีมาก
แล้วผมได้หูอะ
เธอ แล้วพอทางเนี้ยเปิดมาได้หน้า แอลลี่ทำอย่างเงี้ย คือ
ไม่น่าไหว
เหมือนถอนใจแล้วแต่อย่าเพิ่งถอดใจ ขอถามกรรมการ กรรมการได้ไปกี่คำครับ ฮะ ได้ไปทั้งหมด 8คำ8คะแนน รวมของเดิม 6 เป็น 14 นะครับ
ครับ
แอลลี่ต้องทำให้ได้ 7 7 เสมอ
โอ้
8 ชนะ 6 แพ้
เจ็ดเสมอแปดชนะหกแพ้
โอเคค่ะ
ใช่
หลายเลขมากเลยค่ะตอนเนี้ย
ซึ่งเปิดมาแอลลี่ได้เป็นทั้งตัวเลย
เออ
อุ้ยสาธุ
ใครจะไปรู้
สาธุ
โอเคค่ะ
อาจจะเป็น body ร่างกาย
Body
ใครจะไปรู้
นี่ไง body มาแล้ว
เอา body skin ไปแล้วอ่ะลองดูลองดู เหลือ 1 2 3 5 6 7 10 11 ครับ
เอ่อขอสิบเอ็ดเหรอคะอ่าสิบเอ็ดเพราะสิบเอ็ดสิบเอ็ด
11นะครับ
นี่ทีมงานรู้แน่เลยสิบเอ็ดเมื่อกี้เชียร์นะเห็นนะ
ทีมงาน
ฉันเห็นเธอนะ
อุ้ยเออ ทีมงาน
แป๊บนึงนะ แป๊บนึง ทีมงานหล่อนโป๊ะค่ะ หล่อนมะโทษค่ะ เขาเห็นค่ะ
อ๋อ
อ่า
อาจจะไม่ใช่ทีมงานก็ได้ครับ
ทำไมคะ
เขาอาจจะแบบเป็นแฟชั่นแบบซื้อในร้าน Lazada
อ่า
อ๋อ
ช่วงนั้นเป็นแฟชั่นแบบว่าแบบเป็น
โอเค
feel แบบทีมงานอยากเป็นปลอมตัวเป็นทีมงาน
ไม่ ไม่ใช่ทีมงานแต่เป็นมิจฉาชีพ
อ่ะ
อ่า
คุณตำรวจจับค่ะ พร้อมนะครับ
ได้ครับ
พร้อมค่ะ
30 วินาทีกับเบอร์
สิบเอ็ด
11 1 2 3
ครับ เดี๋ยวเพลงเราร้องไงนะ Show you how
อุ้ย
เท้า
ยากมากแอลลี่
สกอตเท้าสกอตเท้า
สะเท้าเท้า
ถุงเท้ากรรไกรตัดเล็บ
ถุงเท้าเออ
เออ
แฮร์ดาทาเล็บ
สกอต
สกอตจัม
รองเท้า
สกอตจัม
รองเท้า
รองเท้ามีอะไรอีกคะ
ที่
ลา
ที่ขูดส้นเท้า
เออ
เออ
สกอตจัม
อ่า สกอตจัม
สกอตจัมเอาไว้กระโดดจัม
สกอตไบรท์
อ๋อ
อ๋อเอาไว้
อันนี้อันนี้ได้ไหม
อะไร
อันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ย
เออ
ไม่ได้ไม่ได้
อ๋อไม่ได้ไม่เกี่ยวกับเท้าเหรอเร็วๆอะไร
สกอตไบรท์สกอตไบรท์
สกอตไบรท์
อะไร รองเท้าถุงเท้าโบโบถุงเท้าเอ๊ะ
สกอตไบรท์
ถุงเท้า
มีอะไรอีกเหรอคะ
โบผูกเท้า
อะไร ครีมส้นเท้าแตะเอ้ย
โบ
หมดเวลา
พี่ส้นเท้าแตก
ไปบอกเขาทำไม
เอาจริงๆนะสองคนนั้นนะกวนทำให้โสตประสาทมันเสียสมาธิมาก ฉันขอหักคะแนนเธอหนึ่งคะแนน ได้ไหม
ได้ได้
เฮ้ย เมื่อกี้ผมผมผมใบ้ให้เขาด้วยนะ
แป๊บแป๊บนึงนะแป๊บนึง ไม่กล้าหักเลยอ่ะ
พี่แต่เมื่อกี้เมื่อกี้อัพโหลดใบไปด้วยนะคิม
กลัว
เออ
ส้นเท้าแตก
เออ
แล้วก็เหมือนหลุดเหมือนหลุดพูดมาเองอะ
แล้วเมื่อกี้ได้อยู่ได้ตอบไหม
ต่อค่ะต่อ
ฉัน
อยู่ได้ตอบเห็นไหม
ฉันพูดที่ขูดส้นเท้าแตกไปแล้ว
อ๋อ
อ๋อ
เออ
อันนี้ครีมไหม
ไอ้นี่ครีมไง
ลุ้นกันนะเมื่อกี้เนี้ยต้าห์อู๋ออฟโรดได้ 14 รอบแรกอลิทำได้
ครับ
7 ถ้า 7 คือเสมอ 6 แพ้ 8 ชนะแป๊บนึงนะอย่าเพิ่งทำนะ เดี๋ยวจะเข้าไปฟังใกล้ๆ
จริง ๆ ระหว่างนี้แล้วระหว่างรอผล
พอเมื่อกี้ พอเมื่อกี้มันแบบมันดูแบบพอยงงงๆตื่นเต้นแล้วนะไม่ถูก
เออ อันนี้ระหว่างรอผลนะครับ คือทุกคนเราเห็นต้าห์อู๋กับรถเต้นกันบ่อยแล้วใช่ปะแต่ยังไม่เคยเห็นน้องเต้นเลยอ่ะ
จริงยังไม่เคยเห็นน้องแอลลี่เต้นอะไรแบบนี้เลยอ่ะ
แป๊บนึงนะแป๊บนึง เธอเธอ
อ๋อ
เขาเต้นไปห้าเพลงเมื่อกี้
แต่ว่าแต่ว่าเมื่อกี้คือเต้นแบบสวยหมดเลยไง
อ่า
เอ อ
และทำไปได้
แทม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 
ตึกตึก ตึกตึก ตึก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 
และทำไปได้
ตึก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 
และพอทำไปได้เจ็ดคำเจ็ดคะแนนเสมอจ้ะ
เพราะฉะนั้นแล้ว
กฎใหม่ที่เพิ่มขึ้น เต้นทั้งหมด
รวมพิธีกรด้วย
ไม่ต้องมายุ่งกับฉัน ขึ้นมาบนเวทีจ้ะ
โอเค เดี๋ยวให้น้องอยู่ตรงกลางดีกว่า
แอลลี่เริ่มงงแล้ว
อ่าเป็น center เป็น center ที่
เป็น center เลย นี่เข้า blocking แล้ว
แอลแอลลี่งงแล้วว่า
อ่าโอเค
เราเล่นเราเล่นทำไม
สามเหลี่ยมสามเหลี่ยม
สามเหลี่ยม
อะคะ
เป็นสามเหลี่ยมด้วย
เออเป็นอ๋อ
ใช่
เป็นโซนสามเหลี่ยม
ใช่ครับ
ใช่เข้า blocking แล้ว
เป็น blocking สามเหลี่ยม
ใช่
ได้สิ และขอเพลงมาจ้ะ
เดี๋ยวเราเต้นตามน้อง
ไปอีกไปอีกอีกเด็อย่าหยุด ไปเลย อีกอีกไปไปอ่ะปรบมือจ้า เพลง
หู
เพลงก็ต้องรู้จักพอนะบางทีอ่ะ
stage ที่นี่เขาเวอร์เหมือนกันนะฮะ
ทำไม
เขามีแบบเอฟเฟกต์ด้วยอะ
เธอ
เออไม่ได้ถามสุขภาพ
โทษนะ ก่อนจะเล่นเอฟเฟกต์อ่ะปรึกษาตากล้องเขาด้วย
เออ
ไหนลองดูสิเฮ้ยนึกว่ารัชดาลัยเธียเตอร์
เอาละวันนี้ข้างหน้าระวังไว้นะครับ นอกจากแบบว่าเหงื่อของพวกเราแล้ว
เออ
เดี๋ยวจะนี่มีน้ำ
โอเค
ทำไมเป็นเด็กแบบนี้อ่ะ นี่แน่เออแข่งกันด้วยนะครับ
เออ
อ่ะปรบมือจ้า
ครับ
สนุกสนานมากๆเลยกับเกมแรกของเรานะครับ แต่เดี๋ยวเราจะต้องส่งแอลลี่กลับไปพักผ่อนแล้วนะครับ แอลลี่จ๋า
ค่ะ
ฝากอะไรถึงเพื่อนๆที่ชมอยู่หน่อยจ้า แฟนๆลาซาด้า
ได้เลยค่ะ
ฝากผลงานฝากแคมเปญนี้ได้เลยจ้ะ
ได้เลยค่ะ ก็คืนนี้นะคะ เวลาเที่ยงคืนอย่าลืมเข้า Lazada กันนะคะ ไปเก็บคูปองกันได้นะคะ จะได้ซื้อของทั้งหมดตะกร้าไปเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ
โอเค ขอเสียงกับแอลลี่จ้า โอเค เชิญแอลลี่พักผ่อนได้เลยนะครับ
ครับสวัสดีครับ
เนี่ย ไปแกล้งน้องเขาว่าน้องเขาซึมไปเลยเห็นไหมเราอะไปเตะน้ำเตะผ้าอะไรใส่เขา
โห ครับ
เนี่ยตากล้องตาบอดแล้วมั้งเมื่อกี้ เอาล่ะ อยู่กันต่อกับต้าห์อู๋กับออฟโรดนั่นเองนะครับ ต้องพูดคุยกันนิดนึงเป็นยังไงบ้างวันนี้ได้มาร่วมสนุกกันครับ
โอ้ดีใจมากๆเลยเพราะว่าวันนี้คือเราสู้ชีวิตกันมากๆไหนมีใครยืนรอเราพวกเราท่ามกลางสายฝนบ้าง
อืม จ้ะ
โอ้โห นี่คือเยอะมากๆเลยนะครับ นี่ตบมือให้กับทุกคนข้างหน้าเลยครับ
วู้ ลด
แล้วก็ตบมือให้กับทุกคนที่อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับเก่งมากๆนะ
ครับ
อ่า
ครับผม แต่คือต่อจากให้มีอุปสรรคแต่ว่าวันนี้เขาก็สู้กันมากๆเลย
yeah
สู้กันมากๆเลยรู้สึกว่าเก่งสุดๆเลยนะครับ
ไม่ร้องไห้ครับไม่ร้อง
เก่งจนจะร้องไห้เลยอ่ะอืม
เก่งจนจะร้องไห้นี่ไงก็เลยมีอยู่11 11 Lazada เขาก็เลยแจกคูปองส่วนลดกันกระหน่ำเลย
เออ
เฮ้ย
ถือว่าเป็นการปลอบใจกับคนที่ทุ่มเทวันนี้มากๆ
อันในเมื่อพูดมาไหนลองพูดซิมันมีอะไรบ้าง
วันนี้จะบอกเลยว่าไม่ธรรมดานะ คือเที่ยงคืนนี้เนี่ยมันมันถึงเวลาที่เราจะต้อง
ครับ
spend money เราแล้วนะฮะเพราะว่าอย่างผมเนี่ยคือกดกดลงตะกร้าไว้เลย
เออ
จ้า
แล้ววันนี้เราลดพิเศษด้วยไม่ว่าจะเป็น
ถูก
Last Beauty นะครับ ตาม category เลยหรือว่าของอิเล็กทรอนิกส์
เออ
ใช่
ซึ่งวันนี้ผมจะมาบอกทุกคนนะ วันนี้โปร 11 11 นี่ถ้าไม่มานี่ไม่รู้นะเนี่ย
ครับ
เออ
ทุกคนรู้ไหมว่า
อ๋อ
Last Fat เขาช่วยคุณช็อป
ครับ ยังไง
เออ
ลดสูงสุด
ยังไง
90%
โว้โห
โอ้โห
รถเยอะมาก มีอะไรอีกไหมพี่
โอ้โห
มีอะไรอีกหรือเปล่า
มีอีก
อะไรอีกอะ
last bonus
รับโบนัสยังไง
หนึ่งหมื่นบาท
หนึ่งหมื่นบาท โอ้โห
แล้วไม่ใช่แค่นั้นนะ
ไม่ใช่แค่นั้นมีอะไรอีกอะ
เขามีคูปองลดสูงสุด 2,500 บาทอีก
เฮ้ย
โอ้โห
แล้วอะไรอีก แล้วอะไรอีก
แต่ว่าของผมเนี่ยเขาพูดใน part ส่วนลดใช่ไหม
จ้า
ของผมก็จะพูดในเรื่องของร้าน beauty คนแบบดูแลความสวยความงามอย่างผมเนี่ย
จ้า เออ
คือเราเป็นคนครั้งหนึ่งอ่ะ เรารอแค่วันนี้แหละ คือเราไม่อยากออกไปซื้อของเยอะ เราก็สั่งไปเลย
จ้า
เพราะว่าเราจะเก็บของไว้ใช้นานๆ เพราะว่าอะไร
ก็คือซื้อตุน
ซื้อตุนไว้เพราะว่า Last Beauty เขาซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะจ๊ะ
อ๋อ ซื้อตุนเลย เฮ้
โอ้
และไม่ใช่แค่นั้นเนี่ยเขามีของแถมสูงสุดถึง 22 ชิ้นนะพี่
ว้า
เยอะมากๆนี่คือไม่ซื้อไม่ได้แล้วครับ
ว
อันนี้คือ
ผมวันนี้
on top นะ สมมุติสมมุตินี่
ยังไง
ลดได้ได้ได้ลดไป 2,500 บาทเนี่ย
อืม
แถมได้เป็น 1 แถม 1 อีกแถม
เออ
ครับ
ได้ของแถมอีก 20 ชิ้นอีก
เออ
โทษนะฮะลาซาด้า
ครับ
คุณได้กำไรบ้างหรือเปล่าครับเนี่ย
เออ
มอบให้กับลูกค้าขนาดนี้ดีไหมครับ
โอ้ตายละ เอาขอเสียงให้ลาซาด้าจ้า พวกเธอคือนักเรียนดีเด่น เธอสคริปต์เธอเป๊ะมาก
คือจะไม่รู้ได้ยังไงครับ เพราะว่าอยากจะบอกว่าเนี่ยเห็นลาซาน่าเนี่ยเหมือนเห็นต้าห์อู๋ออฟโรดคลานออกมา
เออ
ตั้งแต่วันที่เป็น trainee วันนั้นจนมาเป็นศิลปินวันนี้
เขา เขาคลอดผมออกมานะครับเนี่ย
จ้า
จริง
เธอออกมา เธอออกมาจากรูนี้เลยเหรอ
ใช่ฮะ ทีหนึ่ง
น่ากลัวจังเลยอ่ะ
รูนี้เลย
happy
ครับ
นะคะ เอาล่ะ มากันต่อ เล่นเกมเดียวมันไม่เคยเพียงพออยู่แล้ว
ครับ
ครับ
ขอเล่นอีกเกมแล้วกัน
ได้ครับ
ได้ครับ
ก็คือช่วยกันเล่น
ได้
นะ ให้มันแบบทำ mission นิดนึง
ครับ
นะครับ mission นี้นะครับ เราจะเล่นเกมใบ้คำทั้งคู่ต้องช่วยกันใบ้แล้วก็ตอบ ขอแค่ถูก 11 ข้อขึ้นไป คุณจะรอดจากการถูกมลทินต่างๆ
อ่าโอเค
พร้อมไหม เออ เดี๋ยวคำจะขึ้นที่จอไหนนะครับ จอนี้ใครเล่นก่อน คนทายจะต้องยืนหันหลังให้จอคนเสร็จปุ๊บ จะใบด้วยท่าก็ได้ แป๊บนึงนะ แค่เขามายืนเธอก็กรีดกันนะเนาะหล่อเนาะอธิบายต่อดีกว่า จะใบเป็นคำก็ได้ เป็นท่าทางก็ได้ ได้หมดเลย ดีไหมคะฝั่งนี้ หล่อไหม ฝั่งนู้นโอเคไหมปลื้มใจ ใครทายก่อน
ผมทายเขาเดาเขาเป็นคนใบ้
โอเค งั้นเธอยืนตรงนี้เลยโอเค
เป็นคนใบ้
คุณจะต้องดูคำจากตรงนู้นนะครับ เรามีเวลาให้คุณเนี่ย 90 วินาทีต่อหนึ่งรอบ คุณจะต้องทำให้ได้ 2 รอบเนี่ยขอ 11 คำขึ้นไป
ครับ
พอไหมครับ
ได้เลยครับ
ห้ามพูดคำนั้นออกมานะ
ได้ครับท่าทางกับอย่างอื่นได้
ท่าทางกับคำอื่น ๆ ได้ แต่ห้ามพูดคำคำนั้นออกมา
เออเล่นใหญ่เหมือนกันนะ
โทษนะ เด็กพวกนี้มันบิวขึ้นเหมือนกันเนาะเล่นนิดเล่นหน่อยก็คือเล่นใหญ่กันเลยให้ใช่ให้ตายเถอะ พร้อมนะครับ
ครับมาครับ
พร้อมแล้ว 90 วินาที ไปครับ
ลาแฟต
อย่าพึ่ง
วงล้อ
รอบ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 
อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง
อ๋อ
ไม่ นี่เริ่มแล้วนี่ เมื่อกี้เขาแค่บอกว่ารอบแรก
ปัดออนปัดออน แปลง แก้ม
เออ มีคำว่าแก้ม
แก้ม
อะไรแก้ม
อะไรวะ
อะไรแก้ม
อะไรแก้ม
ที่ปัดแก้ม
เออ ปัดแก้มถูก
อ่า
สระน้ำยาสระผม
สระผมถูก
อ่าถูกถูก
สวย
สวยถูก
เออ
มีคำว่าสวย
ที่อีกคำหนึ่งแบบเกี่ยวกับกระแสคืออะไรเลยอะไรอะไร
สวยแรง
โน สวยอยู่คำหลัง
อะไร เป็นอะไรขึ้นขึ้นอะไรแฮชแท็กขึ้นอะไร
เทรนเทรนเทรนสวย
เทนสวยถูกต้อง
เออ เออ
ล้างหน้า
เป็นแค่เออ
มาร์กหน้าถูกต้อง
มาร์ค
อะไรเกาะเหมือนซีซีแต่ว่าไม่ใช่แต่ว่าหนากว่า
โอ้โห ลองเอ่อรู้แล้ว cushion
ไม่ใช่หนากว่า
ไม่ใช่
cushion อีกอันหนึ่งเออแล้ว
รองพื้นคอนซีลเลอร์
รองพื้นถูกอะไรรองพื้น
นี่ทำอะไรทำอะไร ทำอะไรทำอะไร
รองพื้นทาหน้ารองพื้นแต่งหน้า
ทะ
มีคำว่าทา มีคำว่ารองพื้น
ลอง
รวมกันรวมกัน
หมดเวลา
รองพื้นทาหน้ารวมกัน ทารองพื้น
ใช่ไหมสี่สัญญาเมื่อกี้คือหมดเวลาถูกป่ะโอเค
หมดแล้วเหรอ
เมื่อกี้ระเบิดระเบิดขึ้นมาไงเธอ
ได้กี่คำนะ
อ่า
มีคำว่าทา มีคำว่ารองพื้น
ได้นะเมื่อกี้
ได้เปล่าทานเปล่า
ได้ ทารองพื้น
ได้
ทานเปล่า
เฮ้ย
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ พวกเธอเป็นกรรมการใครไม่ได้เลย เธอคือปล่อยคะแนนเก่ง
ได้เนี่ยทีมงานยังบอกเลยว่าได้ เมื่อกี้ผมเห็น ผมเห็นพี่เขาเปียกหน้าเมื่อกี้
โอเค ในรอบแรกทำเกมใบ้คำไปได้ทั้งหมด 5คำ5คะแนน ขออีก 6 ถ้าครบ 6 เป็น 11 เธอจะรอดจากการลงโทษอย่างรุนแรงวันนี้
ได้ครับ
ได้ครับ เมื่อกี้พูดถึงเทรนด์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ผมขออยากฝากนะครับผมกับ Lazada 11 11 ต้าห์อู๋ ออฟโรดด้วยนะครับนี่ขึ้นกันแล้วนี่นะครับผมอย่าลืมไปเล่นแฮชแท็ก
ครับ อ่า
แฮชแท็กแฮชแท็ก
กันได้นะครับผม อ่า
ขึ้นระดับเทรนด์โลกประมาณป่านนี้
โอ้โหใจเย็นพี่
เพราะคนแชร์กันเยอะมาก
นี่
พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
ตั้งใจฟังดีๆ ถ้ามีเสียงระเบิดปุ๊บคือเกมจบ 90 วินาทีสำหรับรอบที่สองพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
ไปครับ
กิริยา
ทา
ทาอะไร
ทา
หาไว้บำรุงนะ
ทาหน้า
ทาครีมถูก
ทาครีม
อาคีม
ทาครีม
คิวอ้าว
ไอ้
ข้ามเลยครับอ๋อลดช่วยลด
ข้าม
90%คืออะไร
ร้านแฟด
อ่า
เออ ไปห้างไปทำอะไร
ช้อปปิ้ง
เอ
อ่าถูก
อ พี่พี่ พี่สกปรกพี่ต้อง
อาบน้ำ
ถูกอาบน้ำ
อะไร
วันนี้เราอยู่ใน category ของ
บิเอ่อร้าน beauty
เก่งมาก
ถูก
โอ้โห
อะไร
เอาไว้ทาก่อนครีม
หยดเซรั่มเซรั่มเออ
เฮ้ยเก่ง
เก่งมากหยดเสร็จแล้วถูก
เฮ้ย อันนี้อะไร
สระผม
ไม่ใช่สระหลังสระ
หลังสระบำรุง
เออเขาเรียกว่าอะไร
บำรุงครีมนวดผม
เออคือถูก
เออ
เออ
โอ้ยข้ามได้ไหมฮะอันนี้
ได้ ข้ามเก้าแปด
สิบเอ็ดสิบเอ็ด Lazada flash sale
สิบเอ็ดสิบเอ็ดหมดเวลา
สิบเอ็ดสิบเอ็ด
สิบเอ็ดสิบเอ็ดได้นะ ได้ ถือว่าให้เธอสองคนมารอตรงนี้ก่อน เธอสองคนมารอตรงนี้ก่อน แป๊บหนึ่งนะ ฉันมีเรื่องต้องเคลียร์กับคนนี้ก่อน นี่ นี่ ตรงนี้คือตะโกนแรงมาก ตะโกนหยดเซรั่มคนนี้ก็ตะโกนร้านแฟดคนนี้ก็ตะโกน ตะโกนดังมากเลยนะครับ เดี๋ยวขอไปถามก่อนว่าได้กี่คำคุณคิดว่าคุณทำไปได้กี่คำครับ
ผมว่าเกินหกอ่ะ
คุณมั่นใจขนาดนั้นเลยเหรอ
ค่อนข้างมั่นใจใช่ไหมครับ
คำไหนที่คุณรู้สึกว่ามันง่ายเหลือเกิน
ก็ทุกคำเลยครับ เพราะว่าเขาใบเก่งไง
อ่า ใบเก่งขนาดนี้ทำไปได้ถึง
โอ้โห
แป๊บนึงโทษนะ
เรา spoil เหมือนกันนะครับ
ขอโทษนะ
ร้อยคำก็คือ spoil ลูกผิดทางผิดอะไรไปหมดแล้ว
เราขี้ spoil เหมือนกันนะฮะ
เออทำไปได้ถึง ถึง
ถึง
แปดคำครับ รวมของเดิม 5 เป็น 13 นะครับ ดังนั้นเนี่ย ชนะไปขอเสียงปรบมือ
เย้ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ
ชนะ mission ไปเลยถือว่าทำได้อย่างสำเร็จ
ครับ
ของรางวัลก็คือจะให้น้องๆ เนี่ยร้องเพลงมอบให้กับทุกคน
โอเคเลย
โอเคไหม
โอเคฮะ
ได้ยินดี
คุณ
เพราะว่า
เลยครับ
คุณอยากจะไปเตรียมตัวไปทำอะไรก่อนเปล่า
เอ่อ
นิดนึงเนาะ
นิดนึงครับ นิดนึง
อ่ะได้นะครับ
ได้
เดี๋ยวขอให้น้องไปเตรียมตัวแป๊บนึง เดี๋ยวกลับออกมาพร้อมกับเพลงนะครับอ่ะขอเสียงกับต้าห์อู๋ ออฟโรดอีกทีหนึ่งจ้า ไปจ้าไปเตรียมตัวจ้า
เดี๋ยวมาช่วยกันนะ
เอาล่ะ อย่าลืมด้วยนะครับวันนี้เนี่ยส่วนลดมากมายเลยนะครับ อย่างที่เราเล่นเกมกันไปเลยนะครับ ดังนั้น